สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ การเรียนรู้ทักษะพื้นฐานการใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel กันต่อนะครับ ตอนนี้นะครับก็ เราจะเจาะลึกนะครับในเรื่องของฟังก์ชันกลุ่มแรกนะครับ ที่ผมจะมา นำเสนอนะครับในวันนี้นะครับ นั่นก็คือฟังก์ชันกลุ่มคำนวณค่านะครับ ซึ่งใช้สำหรับการคำนวณค่านะครับของข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะครับ ประกอบไปด้วยฟังก์ชัน sum นะครับ sum if sum ifs sum product และก็ subtotal ซึ่งแต่ละฟังก์ชันนะครับก็ทำงานแตกต่างกันนะครับ ฟังก์ชัน sum เนี่ยก็จะใช้หาผลรวมและข้อมูลที่เป็นตัวเลข ซึ่งเราใช้บ่อยแล้วนะครับ และก็ต่อมาครับ SumIf นะครับ เราจะใช้ในการหาผลรวมนะครับตามเงื่อนไข เดียวนะครับ SumIFS นะครับ เราจะหาผลรวมนะครับหลาย ๆ เงื่อนไข SumProduct เนี่ยเราจะหาผลรวมของผลคูณตัวเลขนะครับ SubTotal เนี่ยก็จะเป็นการหาผลรวมนะครับรายการย่อยนะครับ หรือว่าเรื่องของฐานข้อมูลนะครับ ลองมาดูกันเลยนะครับ Sum นะครับ ซึ่งใช้บ่อยแล้วนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เราต้องการที่จะ sum นะครับยอดขายนะครับตรงนี้นะครับว่า มียอดขายนะครับรวมทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราอาจจะใช้ฟังก์ชัน auto sum ตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมเลือกใช้นะฟังก์ชัน auto sum นะครับ ไปที่แท็บ formula นะครับ แท็บสูตรนะครับ แล้วก็ไปที่คลิกไปคลิกที่ auto sum นะครับ ก็ enter อันนี้นะครับก็จะได้ยอดขายนะครับ เมื่อเราคลิกนะครับไปดูที่สูตรนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นการ เรียกใช้นะฟังก์ชัน sum นะครับ ช่วงเซลล์ก็ตั้งแต่ H4 ถึง H19 ต่อมานะครับฟังก์ชันที่2นะครับฟังก์ชัน SumIf นะครับ เราจะหาผลรวมนะครับตามเงื่อนไข ซึ่งรูปแบบนะครับของ SumIf นะครับ ประกอบไปด้วย range นะครับ ตรงนี้ก็คือว่าช่วงเซลล์นะครับที่จะใช้นะครับทดสอบเงื่อนไขนะครับ criteria นะก็คือว่า ระบุเงื่อนไขนะครับ ซึ่งต้องอยู่ในเครื่องหมายนี่ครับคำพูดนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ มากกว่า 200 หรือว่าสีแดงนะครับ เงื่อนไขก็ต้องอยู่ในเครื่องหมาย คำพูดนะครับ Sum range นะครับอันนี้คือ sum range นะครับ คือกลุ่มเซลล์ที่ต้องการหาผลรวมนะครับเราต้องการหาผลรวมอันไหนนะครับ ก็ระบุไปได้นะครับเรามาดูตัวอย่างนะครับ ผมจะตั้งโจทย์นะครับ ในการหาผลรวม ตามเงื่อนไข โจทย์แรกนะครับ ต้องการหาผลรวมยอดขายครับยอดขาย คืออันนี้นะครับ ต้องการหาผลรวมยอดขายนะกลุ่มไหนครับกลุ่ม ผู้หญิงใช่ไหมครับ เราเลือกใช้นะฟังก์ชัน SumIF เราทำตามไปเลยนะครับ เริ่มต้นสูตรครับ ใส่เครื่องหมายเท่ากับนะแล้วก็ พิมพ์ครับ sum ก็จะขึ้นมาให้เรานะครับมี sum แล้วก็มี SumIF นะครับเราเลือก SumIF นะครับ หลังจากนั้นครับจะเห็น argument นะครับในนี้นะครับ range อันแรกคือ range คือช่วงเซลล์ที่จะใช้ทดสอบเงื่อนไขนะครับ เราต้องการทดสอบเงื่อนไขตรงอะไรครับตรงกลุ่มใช่ไหมครับกลุ่ม นี่ครับตรงกลุ่ม เราคลิกเลือกทั้งหมดเลยครับ นี่ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลเยอะนะครับเราก็ คลิกเลือกได้เลยนะครับ หลังจากนั้นทำไงต่อครับก็ใส่คอมมานะครับตามรูปแบบของฟังก์ชัน SumIF นะครับ ต่อมาคอมมา ก็ระบุเงื่อนไขครับเงื่อนไขของเรา ก็ต้องอยู่ใน เครื่องหมายคำพูดนะครับเงื่อนไขของเราคือกลุ่ม ผู้หญิงนะครับผู้หญิง ก็ต้องพิมพ์ให้ถูกนะครับถ้าเกิดว่าพิมพ์ไม่ถูกเนี่ย นะครับก็จะคำนวณไม่ถูกต้องไปด้วยนะครับ พิมพ์เงื่อนไขเสร็จทำไงต่อครับ ให้เรา ใส่คอมมานะครับและก็เราต้องการ หาผลรวมนะครับของเซลล์ไหน นะครับซึ่งโจทย์แรกนะครับผมต้องการหาผลรวมนะครับตรงยอดขายนะครับ ผมก็ไปคลิกนะครับกลุ่มเซลล์เนี่ยนะครับที่ต้องการหาผลรวมนะครับ พอหรือยังครับ พอแล้วนะครับดังนั้นก็กดอะไรครับ enter อันนี้นะครับ นี่นะครับเมื่อเราคลิกไปที่แถบสูตรนะครับ ผลรวมยอดขายกลุ่มผู้หญิงนะครับกลุ่มผู้หญิง นี่นะครับกลุ่มผู้หญิงเนี่ยนะครับมีทั้งหมดเท่าไหร่ครับมีทั้งหมด88นะครับ เรามาดูโจทย์ที่2นะครับเราต้องการหาผลรวมนะครับ จำนวนสินค้านะครับหมวดหมู่ยีนนะครับ เราต้องการหาจำนวนสินค้าครับ หมวดหมู่ไหนครับหมวดหมู่ยีนหมวดหมู่ยีน นะครับเรามาใช้ฟังก์ชัน SumIf นะครับก็ใส่เครื่องหมาย เท่ากับแล้วก็ SumIf นะครับ เงื่อนไขครับที่เราต้องการทดสอบคือต้องการเฉพาะหมวดหมู่ยีนใช่ไหมครับทดสอบเงื่อนไขคือช่วงนี้ครับหมวดหมู่ยีนนะครับหมวดหมู่ยีน เลือกเสร็จแล้วครับ ช่วงเซลล์นะที่จะใช้ทดสอบเงื่อนไขนะว่าใส่คอมมานะครับหลังจากนั้นเงื่อนไขของเราคือ หมวดหมู่ยีนนะครับก็พิมพ์ ภาย ใต้ เครื่องหมายคำพูดนะครับพิมพ์เสร็จก็ คอมมานะครับหลังจากนั้นก็ เราต้องการให้รวม จำนวนสินค้าใช่ไหมครับ เราก็คลิกนะครับ ช่วงของเซลล์นะครับของ คอลัมน์คำนวณนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับก็ enter นี่นะครับก็จะได้ผลลัพธ์นะครับการหาผลรวมจำนวนสินค้านะครับหมวดหมู่ยีน นี่นะครับ ลองตรวจสอบดูก็ได้นะครับว่า ถูกต้องหรือเปล่า ต่อมานะครับ เราจะทำการหาผลรวมนะครับจำนวนสินค้าสีดำนะครับจำนวนสินค้าสีดำนะครับ จำนวนสินค้าครับ สีดำ คอลัมน์นี้นะครับแล้วก็เราต้องการหาผลรวมนะครับจำนวนสินค้าอันนี้ครับต้องการหาอันนี้นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับใส่เครื่องหมายเท่ากับนะครับแล้วก็ sum if นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ เลือกกลุ่มเซลล์ครับที่ต้องการทดสอบเงื่อนไขคือ สีนะครับสี นะครับก็เลือกทั้งหมดนะครับ ได้แล้วหลังจากนั้นก็ใส่เครื่องหมายคอมมานะครับหลังจากนั้นก็ เราจะใส่เงื่อนไขคืออะไรครับ สีของเราคือสีดำ นะครับเงื่อนไขของเราต้องอยู่ภายใต้เครื่องหมายคำพูดนะครับ เสร็จก็ตามด้วยคอมมานะครับแล้วก็ หลังจากนั้นครับเราจะให้รวมจำนวนสินค้านะครับ ก็คลิกลากนะครับ คอลัมน์จำนวนสินค้าช่วงเซลล์กลุ่มเซลล์ที่เราต้องการให้หาผลรวมนะครับ และก็หลังจากนั้นก็กด ตกลง นี่นะครับก็ จะคำนวณให้เรานะครับได้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราเลือก กลุ่มเซลล์ช่วงเซลล์ไม่ถูกต้องนะครับเราสามารถที่จะแล้วคลิกลากนะครับ ตรงช่วงข้อมูลของเราได้เลย ลองดูต่อไปครับผมต้องการหาผลรวมยอดขายสินค้าที่ราคาขายนะครับมากกว่า 1,200 นะครับ เราทำงานกับคอลัมน์นี้ครับ2คอลัมน์ คอลัมน์ราคานะครับและก็คอลัมน์ยอดขายนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับเราใส่เครื่องหมายเท่ากับนะครับแล้วก็ ใส่หาฟังก์ชันนะครับ SumIf range นะครับ อันแรกคือช่วงเซลล์ที่ต้องการทดสอบเงื่อนไขนะครับ ทดสอบอันไหนครับ ทดสอบอันนี้คือทดสอบนะครับราคาขาย อันนี้คือกลุ่มเซลล์หรือว่าช่วงเซลล์ที่จะใช้นะครับในการทดสอบนะครับ หลังจากนั้นก็กดคอมมาใส่คอมมานะครับ แล้วก็เงื่อนไขของเราคือราคาขายใช่ไหมครับ มากกว่า 1,200 นะครับ พิมพ์เครื่องหมายคำพูดนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายมากกว่า 1,200 อย่างนี้ครับเงื่อนไข หลังจากนั้นนะครับก็ใส่คอมมาแล้วก็เราต้องการหาผลรวมอะไรครับ ยอดขายใช่ไหมครับ ก็คลิกนะครับยอดขายหลังจากนั้นก็เคาะ enter นะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นการหาผลรวมยอดขายนะครับ สินค้าที่ราคาขายนะครับมากกว่า 1,200 นะครับ ลองคำนวณดูนะครับว่าถูกต้องกันหรือเปล่า ก็หวังว่านะครับคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณครับ